สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP Channel นะครับ ตาที่ 12 ขุนพลคนที่ 3 คือนาย มิทานิมาที่ชมรมตามฮิคารุเอ่ยชวน และจะคืนเงิน 10,000 เยนให้ ฮิคารุทวงคำสัญญาว่าจะเข้าชมรม หลังจากมิทานิรับปากแล้ว ฮิคารุก็ยื่นเงิน 10,000 เยนคืนให้ พร้อมทั้งทวงเงิน 20 เยนที่ให้ยืมไป หลังจากนั้นฮิคารุก็ชวนมิทานิเล่นโกะกัน มิทานิบอกว่าเล่นตาละ1,000 เยนนะ แต่ฮิคารุได้เอ่ยปากว่าอย่าเล่นการพนันกันเลยนะ เราอยู่ชมรมโกะนะ ฮิคารุใช้หมากขาวและขอให้มิทานิอย่าเล่นโกง ซูซูอิเดินเข้ามาในชมรมพอดี ฮิคารุเลยบอกว่ามิทานิจะเข้าชมรมและเลิกเล่นโกงด้วย มิทานิบอกว่าฉันโกงมาหมดแล้ว ทั้งนับโกงพื้นที่ ทั้งเลื่อนเม็ดหมากและเอาเม็ดหมากมาเพิ่มด้วย หลังจากนั้นอาคาริก็เดินเข้ามาในชมรม แล้วนำคุกกี้ชั่วโมงคหกรรมมาแบ่งให้กินด้วย แล้วทักมิทานิว่าเลิกเล่นโกงแล้วนะ ทำให้มิทานิไม่พอใจฮิคารุที่เล่าให้ทุกคนฟัง อาคาริเลยพูดขึ้นว่า ทีนี้ก็มีสมาชิกครบแล้ว ลงแข่งได้แล้วสิ มิทานิกลับบอกว่าใครบอกว่าฉันจะลงแข่งล่ะ ฮิคารุพูดว่าแต่ฉันชวนมาเข้าชมรมเพื่อให้ลงแข่งนะ อุตส่าห์ตั้งความหวังไว้ว่าจะเอาชนะไคโอ วันแข่งก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วย ซูซูอิพูดว่าถึงเขาลงแข่งก็ใช่ว่าจะชนะไคโอได้นี่ อาคาริพูดเสริมอีกว่าไคโอเก่งมากๆเลยนะ มิทานิกลับบอกว่าฉันจะเอาชนะไคโอให้ดู ฮิคารุดีใจที่มิทานิจะลงแข่งด้วย แล้วมิทานิก็บอกว่าพวกนายจะเห็นฉันชนะไคโอ ซูซูอิบอกว่านายยังไม่รู้ฝีมือของไคโอ ก็เลยพูดไป มิทานิกลับบอกว่าฉันบอกแล้วไงว่าไม่เคยแพ้ใคร แล้วก็หันไปเริ่มเดินโกะกับฮิคารุ ที่ชมรมโกะไคโอ ทุกคนกำลังฝึกซ้อมโกะกันอยู่ ประธานชมรมกำลังคุยกับเพื่อนๆว่า ลองขอเล่นเพื่อทดสอบฝีมือกับอากิระดีไหมนะ ใกล้วันแข่งแล้วด้วย จะได้รู้ว่าใครเป็นมือหนึ่งกันแน่ ถ้าไม่ได้ประลองคงไม่รู้หรอก แล้วก็เดินไปขอเล่นกับอากิระทันที ทุกคนต่างสนใจที่ประธานไปขอเล่นโกะด้วย หันมองตามๆกัน ประธานก็บอกอากิระว่าเล่นครั้งแรกไม่ต้องต่อแต้มนะ อากิระรับคำแล้วก็เริ่มเดินกัน โดยประธานเข้าโจมตีที่มุมล่างซ้าย ระหว่างเล่นอากิระนึกถึงตอนไปพบอาจารย์ยุน เพื่อดูตำแหน่งของคู่ต่อสู้ในการแข่งขันจริง ฮิคารุได้เป็นมือ3ของโรงเรียนฮาเซะ อากิระเลยเอ่ยปากขอเป็นมือ3ต่ออาจารย์ยุน อาจารย์ยุนจะลองเอาไปคิดดูอีกที แต่ได้พูดขึ้นว่าคนที่จะต่อกรกับฮิคารุได้ก็มีแต่เพียงเธอเท่านั้น อากิระพูดขออีกว่าโปรดพิจารณาด้วยครับ ประธานชมรมพูดขึ้นว่าเดินต่อไปไม่ได้แล้ว จึงขอยอมแพ้ สมาชิกในชมรมจึงถึงกับอึ้งไปตามๆกัน เพราะมันเร็วมาก ประธานยอมรับฝีมืออากิระว่าเหนือกว่าตนจริง แล้วก็นั่งวิเคราะห์หมากที่เพิ่งจบไป อาจารย์ยุนได้เข้ามาในชมรม เพื่อประกาศตัวแทนลงแข่งในครั้งนี้ เริ่มที่นักเรียนชายเบอร์1ปี1อากิระ เบอร์2ปี3ฮิชิโมโตะ เบอร์3ปี3คุโนะ อากิระลุกขึ้นยืนเพื่อขอเป็นมือ3ของทีมอีกครั้ง โทยะเมจินมีแข่งชิงตำแหน่งกับอาจารย์คุวาบาระในเดือนหน้า เลยเดินเข้ามาทักกัน โทยะเมจินแซวว่าอาจารย์เพิ่งเอาชนะโองาตะมาซะยับเลย ขนาดอายุปูนนี้แล้วผมยอมแพ้เลย อาจารย์คุบาระเลยพูดต่อไปว่า พูดยังกับเธอยังไม่แก่อย่างนั้นแหละ ตำแหน่งก็ได้มาต้อง4อันแล้วไม่ใช่เหรอ โทยะเมจินเลยพูดต่อไปว่าอันที่5ผมขอตำแหน่งของอาจารย์นะครับ อาจารย์คุบาบาระพูดถึงอินเซดูอ่อนไปนะช่วงนี้ แล้วก็ถามถึงอากิระเป็นไงบ้าง โทยะเมจินตอบไปว่าเขาก็เล่นกับผมอยู่นะ ไม่ได้เรียนที่ไหนหรอกครับ อาจารย์คุวาบาระเลยถามต่อว่ายังไม่ได้สอบเทิร์นโปรหรอกเหรอ ตอนนี้อยู่ที่ชมรมโกะโรงเรียนไคโอนะครับ โทยะเมจินได้ถามลูกไปว่าทำไมต้องไปลงแข่งด้วย อากิระกลับตอบไปว่า ผมต้องการลงไปแข่งกับฮิคารุนะครับ เป้าหมายผมคือคุณพ่อ แต่ตอนนี้ในหัวผมมีความคิดที่จะไล่เขาให้ทันเท่านั้นเอง โทยะเมจินคิดว่าแม้จะหวาดกลัวแต่ก็เดินเข้าหา นี่แหละคนกล้า ลูกเป็นคนใหม่แล้ว เพื่อเข้าใกล้หัตถเทวะ อากิระรอพบอาจารย์หลังเลิกฝึกซ้อม แล้วก็พูดขอร้องอีกครั้ง พร้อมทั้งร้องไห้ออกมา แล้วพูดออกไปว่า ขอผมเป็นมือสามเถอะครับ ครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากแข่งเสร็จ ผมจะออกจากชมรมครับอาจารย์ ขอร้องนะครับอาจารย์ ผลสุดท้ายอาจารย์ก็จำใจต้องให้อากิระเป็นมือสาม เนื่องด้วยความเห็นใจต่อความมุ่งมั่นที่อากิระแสดงออกมา แล้ววันแข่งขันก็มาถึง ซูซูอิกับฮิคารุกำลังนั่งฝึกซ้อมฆ่าเวลารอการแข่งขัน โดยมิทานิตามมาทีหลัง มิทานิมาถึงก็เห็นหมากที่เดินกันอยู่ เลยชี้แนะไปทำให้ซูซูอิไม่พอใจ ฮิคารุบอกมิทานิไปว่านายฝีมือขนาดนี้ทำไมต้องเล่นโกงอีกล่ะ อาคาริตามมาเชียร์ให้กำลังใจและทำข้าวกล่องมาให้ทุกๆคนด้วย ฮิคารุขอบคุณอาคาริที่มาให้กำลังใจ ซูซูอิพาอาคาริไปที่ห้องเก็บของรอแข่ง ฮิคารุชวนมิทานิซ้อม แต่มิทานิปฏิเสธแล้วเดินไปดูโรงเรียนอื่นซ้อม ขณะเดียวกันก็มีคุณครูและนักเรียนโรงเรียนคู่แข่ง มาเห็นฮิคารุแล้วจำได้ว่า เมื่อปีก่อน เลยหยุดมองมาทำให้ฮิคารุทำตัวไม่ถูกเลย ซาอิ เลยพูดขึ้นให้กำลังใจฮิคารุ ให้สู้เต็มกำลัง ฮิคารุเลยพูดว่าก่อนอื่นต้องจัดการมือสามให้ได้ก่อน ซาอิเลยบอกไปว่ามันอาจไม่ง่ายก็ได้นะ ทางนู้นก็คงเล่นเต็มกำลังเหมือนกัน ฮิคารุเลยชี้ให้ดูตารางแข่งว่า ถ้ารอบแรกเราผ่านไปได้ก็ได้เจอกับไคโอรอบที่2ถ้าชนะไปได้ก็อาจจะเป็นแชมป์ไปเลยก็ได้นะ มือสามของไคโอจะเป็นใครกันนะ อากิระเดินมาแล้วตอบไปว่ามือสามของไคโอคือฉันไงฮิคารุ ทำให้ฮิคารุหันไปมองตามเสียงที่คุ้นเคยนั้น อากิระทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ อากิระเลยพูดไปว่า นายจำไม่ได้เหรอที่นายบอกจะไม่เล่นกับฉันอีกแล้วแต่นายจะมุ่งแข่งในฐานะสมาชิกของชมรม ฉันเลยตามมานี่ไง ฮิคารุนึกในใจอากิระ นี่นายตามซาอิมาหรือนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตอนต่อไป มาดูซิว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรใครจะชนะกันแน่ ที่ช่อง PP Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ